เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกกันนะครับคันนี้ Toyota Soluna ครับ เป็นโฉมหยดน้ำแล้วนะครับ สวยๆ คุ้มค่าน่าใช้ครับรุ่นนี้ ใช้ดีครับไม่มีปัญหาจุกจิก ระบบไม่ซับซ้อนครับ เกียร์ออโต้นะครับรถเคยแก๊สนะครับ แต่เอาออกแล้วนะครับ ปัจจุบันก็ใช้น้ำมัน เครื่องดีแอร์เย็นภาษีไม่ขาดครับ ขับได้ปกตินะครับ สีสันก็พอใช้ได้ครับ ตามอายุการใช้งานตามอายุรถนะครับ กระจกไฟฟ้าครับ ประตูเซ็นทรัลล็อก เล่มเอกสารชุดโอนครบ ราคาเปิดมาที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้ก็ต่อรองกันได้นิดหน่อยครับ ถ้าต่อหนักก็เจ้าของก็ขอผ่านก่อนนะครับ ราคานี้ก็ไม่แรงครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาท ท่านใดสนใจก็ไปดูรถได้ครับ อยู่ดอนเมืองนะครับคันนี้ ก่อนออกเดินทางก็นัดหมายกับผู้ขายนิดนึงนะครับ ได้ไม่เสียเที่ยวเบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ มี เอ บี เอส Airbag ครบๆครับ ห้องเครื่องเดิมๆ ตะเข็บซ้ายขวาคันหน้าครับ ไม่มีรอยโดนชน เพจนะครับ พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็กว้างขวางอยู่นะครับ เก็บของได้เยอะ ด้านท้ายก็ตะเข็บรอยยับเดิมๆครับ ไม่มีรอยโดนชนเช่นกัน ภายในเบาะผ้าครับ สภาพดีสะอาด เกียร์ออโต้ มีเครื่องเล่นเสียง คันนี้เป็นหน้าต่างไฟฟ้านะครับ ครับ หน้าต่างไฟฟ้าทั้งหน้าหลังเลยครับ เบาะไม่ขาดครับ สนใจก็สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ ไปดูทดลองขับกันได้ครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ แม็กเดิมโรงงานนะครับ อันนี้รถได้เดิมๆครับ ได้เดิมสภาพเดิมๆ สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ